วันนี้ขอสวัสดีเด็กๆป.3 ทุกคนกันด้วยนะครับ เราอยู่ที่แบบฝึกหัดหน้าที่ 89 นะครับ เรื่องการค้นหาข้อมูลนะครับ การค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับจังหวัดนะครับ แบบฝึกหัดนะครับเขาให้พวกเราเนี่ยให้นักเรียนนะครับ ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับจังหวัดที่นักเรียนอยู่นะครับ หรือว่าจังหวัดอื่นก็ได้ที่นักเรียนสนใจนะครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลลงไปนะครับ เราจะเลือกมา1จังหวัดนะครับ แล้วก็ กูจะยกตัวอย่างนะครับ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดก็แล้วกันนะครับ เราก็เปิดที่เว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ Google Chrome ก็ได้นะครับ ค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว ครับสถานที่ท่องเที่ยว จังหวัด เอาบ้านเกิดครูแล้วกันครับ จังหวัดศรีสะเกษก็ได้นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เราพิมพ์ในช่องค้นหาเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกขึ้นมานะครับ มาหนึ่งอันนะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลมาเยอะแยะเลย ครับ เราเลือกมาสักหนึ่งอันครูเลือกอันแรกก็ได้นะครับ เลือกอันแรกนะครับ ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับ ผาหมออีแดงนะครับ ครับ แล้วก็มี ปราสาทโดนตวนนะครับ วัดพระธาตุเรืองรองนะครับ ก็จะมีรูปภาพและคำอธิบายให้พวกเราได้เห็นนะครับ ว่า สถานที่ตรงนี้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลที่เราค้นหาได้นะครับ ไปตอบในแบบฝึกหัดเลยนะครับ แบบฝึกหัดจังหวัดที่เราค้นหานะครับ ชื่อจังหวัด ครับ ชื่อจังหวัดนะครับ จังหวัดที่เราค้นหาเมื่อกี้นะครับ เป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พวกเราจะค้นหาจังหวัดอื่นก็ได้นะครับ ข้อมูลที่สนใจนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษนะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจเมื่อกี้นะครับ เราค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับที่ท่องเที่ยวนะครับตอบอะไรก็ได้นะครับ1นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษก็คือ1ผา มออีแดงนะครับ ผามออีแดง นะครับ ต่อไป นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลอื่นนะครับ มาตอบ ต่อไปเป็น ปราสาทโดนตวนนะครับ ปราสาทโดนตวนนะครับ อยู่ที่อำเภอ ปราสาทโดนตวนนะครับแล้วก็ตอบลงไปก่อน 2นะครับ ปราสาท โดนตวนนะครับ นะครับต่อไปนะครับ มีอะไรอีกนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับก็จะมีวัดพระธาตุเรืองรองนะครับมีรูปภาพให้ดูด้วยนะครับ วัดพระธาตุเรืองรองนะครับ แล้วก็ วัดพระธาตุสุวรรณหงส์นะครับและข้อมูลนี้ก็มาตอบเลยนะครับ 3วัด พระธาตุเรืองรอง วัดพระธาตุเรืองรองนะครับ ต่อไปนะครับเป็น วัดพระธาตุสุวรรณหงส์นะครับต้องตอบเลยนะครับ 4วัดพระธาตุ วัดพระธาตุ สุวรรณหงส์นะครับ สุวรรณหงส์ ต่อไปนะครับ ต่อไป ครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นวัดนะครับจะเป็นวัด ศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติวัดมหาพุทธารามนะครับวัดหนองตะเคียน บ้านขุนอภัยนิตนะครับก็มีเยอะแยะเลยนะครับให้พวกเราได้เลือกดูนะครับกูจะเอาสัก2ข้อแล้วกันครับ วัด ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่ ก็ไม่เขียนตอบได้เลยนะครับ ปราสาทนะครับ วัด สระ กำแพงใหญ่ นะครับตอบได้แล้วนะครับเอาอีกสักหนึ่งข้อแล้วกันหนึ่งข้อนะครับ หนึ่งข้อ วัดจะมีข้อมูลเกี่ยวกับวัดเยอะแล้วนะครับปราสาทมีแล้วนะครับ วัดล้านขวดวัดล้านขวดก็จะมี อย่างนี้นะครับวัดที่ทำด้วยขวดนะครับทำด้วยขวดทั้งนั้นเลยนะครับเอาเป็น นะครับ ตอบอีกหนึ่งข้อเป็นวัดล้านขวดก็ได้นะครับวัดล้านขวดตรงนี้นะครับ อำเภอขุนหาญนะครับ ก็ตอบไปเลยนะครับ6วัด ล้านขวด วัดล้านขวดนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับที่เราต้องการค้นหา นะครับดังแบบนี้เลยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ข้อมูลที่น่าสนใจ ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ผาหมออีแดง ปราสาท โดนตวนนะครับ วัดพระธาตุเรืองรองนะครับ วัดพระธาตุสุวรรณหงษ์นะครับ ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่นะครับวัดลานขวดนะครับ หรือถ้าเด็กๆมี คำตอบที่เยอะกว่านี้ก็สามารถตอบเพิ่มเข้าไปได้นะครับโอเคนะครับ เด็กๆก็ลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ